นะเครียดมานะอารมณ์ขุ่นมัวนะฟุ้งซ่านใจหดหู่แก้ได้ อานาปานสติ แก้อกุศลวิตกได้ทุกเรื่อง นะ โยมมาทำงานจิตใจขุ่นมัวงานก็ไม่ดีละ เดี๋ยวก็ทะเลาะกับเพื่อน นะ เดี๋ยวก็ทะเลาะกับนายทะเลาะกับลูกน้อง นะมันไม่มีความสุขกับการทำงานเพราะมันไม่รู้จักทิ้งอารมณ์ไง โยมทะเลาะกับครอบครัวมาเช้ามาทำงานโยนทิ้งปัจจุบันนี้ ทำงานก็ตั้งใจทำงานให้ดี นะ หรือมีปัญหากับนายที่ทำงานกลับไปที่บ้าน ก็ไม่เอาปัญหาไปโยนที่บ้านไอ้ลูกก็ไม่รู้เมียก็ไม่รู้มาป่วนเพราะเราอีกใช่ไหมมานั่งทะเลาะกันในครอบครัวอีกก็เพราะไอ้เรื่องงานไม่รู้จักทิ้งอารมณ์ไง นะเก็บอารมณ์ไว้ เรียกว่าจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน ไม่ยอมละนันทิ นันทิแปลว่าความเพลินพระศาสดาให้ละนันทิ